ไปดูฝั่งกกต.ว่าหลังจากที่มีข่าวนี้รายงานออกมามีเอกสารหลุดออกมาเนี่ยกกต.มีการยืนยันอะไรหรือยังมีการชี้แจงอะไรหรือยังปรากฏว่ากับเอกสารล่าสุดเนี่ยที่มี 71 ว่าที่สสนี่คือยังนะแต่ทางกกต.เองมีการชี้แจงประเด็นรายงานข่าวที่เกิดขึ้นวันก่อนหน้านั้นกรณีที่มีรายงานว่าอาจจะมีการรับรองสสไปแล้วประมาณสัก100 กว่าคนแล้วก็เตรียมที่จะมีการรับรองว่าที่สสบัญชีรายชื่อเนี่ยประเด็นรายงานข่าววันก่อนหน้าเรื่องนี้เนี่ยนะทางกกต.ออกเป็นเอกสารชี้แจงออกมาท่านผู้ชมยืนยันแบบนี้นะฮะว่าเป็นความเท็จเนื่องจากขณะนี้ครับอยู่ในระหว่างการดำเนินการตรวจสอบการร้องคัดค้านรวมทั้งข้อมูลที่ได้รับรายงานจากผู้ตรวจการเลือกตั้งและข้อมูลข่าวสารจำนวนมากที่ได้รับจากแหล่งข้อมูลต่างๆดังนั้นกกต.จึงยังมิได้พิจารณาหรือให้ความเห็นชอบในการประกาศผลการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตจำนวน100 รายและในวันที่ 14 มิถุนายนก็คือเมื่อวานนี้จะไม่มีการพิจารณาหรือให้ความเห็นชอบในการประกาศผลการเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อหรือเรียกให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดที่อาจได้รับการพิจารณาประกาศผลการเลือกตั้งสสทั้งสองรูปแบบมารับหนังสือรับรองแต่อย่างใดอันหนึ่งกกต.จะเร่งดำเนินการพิจารณาและประกาศผลการเลือกตั้งสสทั้งสองรูปแบบให้เสร็จสิ้นโดยเร็วเพื่อแจ้งให้แก่ประชาชนรับทราบต่อไปแล้วก็บอกว่าขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยจนถึงตอนนี้ต้องย้ำกับท่านผู้ชมว่ากกต.ยังไม่ได้มีการรับรองสสคนไหนอย่างเป็นทางการนะฮะ